พิธีกรดังเผยนาทีชีวิตภาพตัดหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน 19 นาที ความเป็นความตายใกล้ตัวกว่าที่คิด เมื่อล่าสุดคุณกีกีรติสุภดิเรกกุลพิธีกรนายเอนเตอร์เทน ได้ออกมาเขียนเล่าประสบการณ์เฉียดตายเกือบเป็นเจ้าชายนิทรา หลังพบว่าหัวใจหยุดเต้นไป 19 นาที โดยเจ้าตัวระบุว่าโพสต์นี้จะมาแชร์ประสบการณ์เฉียดตายล่าสุดให้ฟัง หวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้ได้ไม่มากก็น้อยนะ เอาจริงๆ ก็คิดเหมือนกันนะว่าเราโชคดีมากๆที่ยังมีชีวิตอยู่ ย้อนไปคืนวันที่ 16 เมษายนก็นั่งทำงานที่บ้านตามปกติจนถึงเที่ยงคืนก็อาบน้ำนอน ตื่นมากลางดึกประมาณ 3:30 รู้สึกแปลกๆที่กลางหน้าอกอธิบายไม่ถูกว่ามันเรียกว่าแน่นหน้าอก หรือหวิวหรือว่าอะไรรู้แค่ว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้มาก่อน ก็เลยตัดสินใจลุกไปอาบน้ำเผื่อว่าอาการจะดีขึ้นอาบน้ำเสร็จออกมาก็ยังไม่ปกติ เลยลองนั่งพักในห้องน้ำดูปรากฏว่ามีจังหวะหนึ่งที่ ไม่สามารถควบคุมการทรงตัวของตัวเองได้แล้วตัวก็เอียงไปพิงกับผนังกระจกข้างห้องน้ำค้างอยู่ท่านั้นประมาณ1 นาทีจนสุดท้ายสามารถฮึบกลับมาทรงตัวได้ เลยรีบเรียกรถให้ไปส่งที่โรงพยาบาล ระหว่างทางก็รู้สึกว่าหนาวจังจะเป็นอะไรหรือเปล่า จนไปถึงโรงพยาบาลประมาณ 5:00 พอบอกอาการคุณหมอขึ้นเตียงรอตรวจวางกระเป๋าข้างตัวคุยได้อีก 1-2 ประโยคแล้วภาพก็ตัดไปเลยหลังจากที่รู้สึกตัวอีกทีจำได้ว่ามีพยาบาลอยู่รอบเตียงมีท่อช่วยหายใจสอดไว้ มีสายติดตามตัวเต็มไปหมดแล้วก็รู้สึกเจ็บบริเวณซี่โครง พยาบาลถามว่าจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ตอนนั้นความทรงจำที่พาตัวเองมาโรงพยาบาลไม่มีเลย ยังคิดว่ารถคว่ำเหรอเกิดอุบัติเหตุเหรอ ทำไมถึงมีท่อช่วยหายใจเลยทำมือเหมือนจับปากกาจะเขียน พี่พยาบาลเลยหยิบกระดาษกับดินสอให้ นี้ก็เขียนไปว่าเกิดอะไรขึ้น พยาบาลก็บอกว่าพี่กีเกิด cardiac arrest ภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันคือหัวใจทำงานผิดปกติจนหยุดเต้น ปั๊มหัวใจไป4 ครั้งช็อตไฟฟ้าไป8 ครั้งรวมทั้งหมดที่หัวใจหยุดเต้น 19 นาที ที่พยาบาลบอกว่าดีที่เหตุเกิดที่โรงพยาบาลเลยมีเครื่องมือช่วยไว้ได้ทัน บางเคสกลับมาก็เป็นเจ้าชายนิทรา กลับมาขยับได้ขนาดนี้คือถือว่าโชคดีมากๆ ซึ่งสาเหตุตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร จนคุณหมอไปฉีดสีแล้วพบว่ามีลิ่มเลือดไปอุดตันที่หัวใจห้องขวาล่าง เลยทำการดูดลิ่มเลือดออก ซึ่งเส้นเลือดหัวใจคุณหมอบอกว่าปกติดี แค่มีลิ่มเลือดไปอุดตันก็ต้องฉีดยาสลายลิ่มเลือด จนกว่าจะออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ต้องไปฟอลโล่อีกครั้ง2 อาทิตย์ สภาพตามรูปรอยไหม้ข้างลำตัวกับบริเวณหน้าอกมาจากการช็อตไฟฟ้า ส่วนรอยช้ำที่ท้องมาจากการฉีดยาละลายลิ่มเลือด หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ก็มาคิดนะ ชีวิตมันน่าเศร้าเนอะ ถ้าวันหนึ่งเราต้องจากไป โดยที่ยังไม่ได้มีโอกาสบอกลาตอนอยู่ที่โรงพยาบาลวันที่3หลังจากที่ถอดท่อช่วยหายใจ ก็ตัดสินใจอัดคลิปวิดีโอที่โรงพยาบาล เป็นข้อความบอกลาคนรอบตัวใจลึกๆก็หวังว่าจะไม่ต้องใช้ แต่มีไว้ก็น่าจะดีกว่า อย่างน้อยถ้าจะต้องไปจริงๆก็มีข้อความบอกลาให้คนรอบข้างได้ move on สาเหตุของลิ่มเลือดครั้งนี้ก็ยังไม่แน่ชัดว่ามาได้ยังไง เพราะปกติก็ออกกำลังกาย อาจจะมีทานของทอดของมันบ้าง แต่หลังจากที่ได้โอกาสในการใช้ชีวิตเป็นครั้งที่สอง ก็จะปรับพฤติกรรมใหม่ไม่ทำงานหนักจนเกินไปทานข้าวให้ตรงเวลาแบ่งเวลาให้ถูก หาความสุขให้ตัวเองบ้าง เพราะเราไม่รู้หรอกว่าวันไหนจะเป็นวันสุดท้ายของเรา ใครที่อ่านมาถึงตรงนี้ หวังว่าเรื่องของผมจะช่วยเตือนสติให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่ประมาท มีเรื่องอะไรที่อยากบอกคนรอบตัวอย่าเก็บไว้ บอกให้เขารู้ตอนที่ยังมีโอกาส อย่ารอจนมันสายไป และก็อย่าลืมตรวจสุขภาพด้วย สุดท้ายขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านที่อยู่ในเหตุการณ์และทำงานอย่างเต็มที่ในการที่ช่วยพาผมกลับ มาอีกครั้งขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสที่สองในการใช้ชีวิตกับคนคนนี้ สัญญาจะดูแลหัวใจและร่างกายของตัวเองให้ดีที่สุดครับ